สวัสดีครับสวัสดี ยามค่ำคืน 19:40 น.กับทนายเดชานะครับ สวัสดีนะครับจุกรูจุกรูจุกรูนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอยากรู้เรื่องอะไรครับ สวัสดีอยากรู้เรื่องอะไรครับ นะครับ นะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ นะครับ แจ้งมาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนะ เสียแป้งเงียบหายไปเลยครับก็กำลังจะตามจับมานะครับ คุยกับแม่ทุกวันไหมนะคุยครับวันนี้คุณแม่มาที่สำนักงาน เอาพยานหลักฐานต่างๆมาให้พี่เดย์วันนี้นะครับ ถอนประกันลุงพลไหมยังครับยังไม่มีใครไปถอนอะไรละครับ นะ ป้านกแก้วสวัสดี สวัสดียามค่ำนะครับโยโกะโยโกะอ๋ออยากฟังคดีโยโกะนะ สรุปแล้วเท่าที่ผมคุยกับแหล่งข่าวตำรวจนะครับเป็นเรื่องของการฆ่าคนตายนะครับเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายครับ เขามีพยานหลักฐานต่างๆชัดเจนนะครับตำรวจนะฮะมือถืออะไรต่างๆข้อมูลการโทรเข้าโทรออกมีการสั่งซื้ออะไรต่างๆนะความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องไซยาไนด์อะไรต่างๆนะครับนะตำรวจเขามีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อว่าเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับ นะอาจารย์ดื่มไว้ยังครับยังครับยังครับ นะวันนี้ก็ไปกินข้าวของบ้านคุณศิระเจนจาคะมาที่ร้านเรือนไทยนะครับ ใครว่างไปกิน นะไก่ย่างนะอาหารอีสานอาหารจีนไทยฝรั่งครบถ้วนนะครับที่ร้านเรือนไทยบ้านคุณศิระเจนจาคะวันนี้เขาก็เลี้ยงข้าวผม ผมก็ไปกับ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังช่องวันนะครับคุณอาร์ตเอกรัตน์ก็ไปนั่งกินข้าวกันที่ร้าน ของคุณศิระตรงข้าม ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะตรงข้ามกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ ร้าน บ้านเรือนไทยครับใหญ่โตโอโหงนะครับ จัดงานแต่งงานอบรมสัมมนาได้เลยไปที่บ้านเรือนไทยไปถึงบอกศิระเลยมาจากพี่เด ขอราคารถพิเศษ จุกรู นะครับจุกรูจุกรูครับ นะชัยพลจะรอดคุกไหมก็ขึ้นอยู่กับศาลอุทธรณ์ครับ นะจะติดคุกหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับอยู่กับศาลอุทธรณ์ครับคดีโลงเหล็กครับ นะลูกเอาพ่อถ่วงน้ำตายทั้งเป็น อันนี้ก็เลวระยำแมวเลย นะก็ถือว่าเลวระยำแมวก็คงติดคุกติดตารางฆ่าบุพการีก็ต้องประหารชีวิต นะ ป้าบัวผันสระแก้ว คดีป้าบัวผันสระแก้วเนี่ยวันนี้ผมให้สัมภาษณ์ไปมีช่องเนชั่นช่อง7ช่องทับทิ้งไปก่อน ก็คดีป้าบัวผันเนี่ยนะเป็นคนเล่ร่อนอายุ40กว่า ถูกเด็กและเยาวชน5คนรุมทำร้ายร่างกาย หลังจากนั้น เอาไปทิ้งน้ำจนถึงแก่ความตาย นะครับนี่คือเรื่องราวนะฮะแต่ปรากฏว่า เรื่องความช่วยของตำรวจที่เขาเรียกอะไรสระแก้วใช่ไหม นะฮะ ความช่วยของตำรวจเนี่ยโรงพักอะไรอรัญญประเทศหรือไงปรากฏว่า ไปจับคนขี้เมาคนหนึ่งอ้างว่าคนขี้เมาคนนี้ นะซึ่งเป็นผัวของคุณป้าเนี่ย ยอมรับสารภาพว่าฆ่าเมียตาย นะ พอจับเสร็จแล้วก็เอาไปทำแผนชี้นั่นชี้นี่ไปแล้วเสร็จแล้วก็พาไปส่งเอาไปขังขังเสร็จแล้วก็พาไปส่งศาลแล้วก็ส่งเรือนจำหลังจากนั้นจึงเริ่มกระบวนการในการค้นหาพยานหลักฐานไปที่เกิดเหตุไปดูกล้องวงจรปิดอ้าวตายห่าแล้วสิ ไอคนที่กูจับไปนี่มันผิดตัวนี่จุกรู เวรกรรมประเทศไทยจุกรูนะครับก็ปรากฏว่ายังไงครับ ก็ปรากฏว่าลุงเปียกหรือตะเปียกเนี่ยครับ ก็คนขี้เหล้าเมายามี พิษสุราเรื้อรัง ผัวคนตายป้าคนนี้แหละ ปรากฏว่าเป็นคนสติไม่ค่อยจะดีมีอาการทางจิต แต่โดนกดดันจากชาวบ้านว่าตะเปียกฆ่าเมียตายชาวบ้านกดดันกันไปตะเปียกก็เลยรับสารภาพ นะตำรวจก็ไม่ทำอะไรบอกตะเปียกรับสารภาพแล้วดีเลยตำรวจไม่ต้องมีงานหนักพาเข้าห้องขังเลยส่งศาลจำคุกเลย หลังจากนั้นจึงเริ่มต้นกระบวนการหาหลักฐานครับคือโดยหลักแล้วนะครับเป็นตำรวจเนี่ยก่อนจะแจ้งข้อหา นะครับก่อนจะแจ้งข้อหาต้องมีพยานหลักฐาน นะตามสมควรก่อนนะวิอาญามาตรา134แต่ปรากฏตำรวจที่สระแก้วหรือสระอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้อะโรงพักอะไรอะนะ มุ่งจับผิดคนอื่นก่อนเขารับสารภาพจับเลยเลยครับถึงแม้คดีโทษประหารชีวิตไม่ไรจับแม่งแล้วส่งศาลไปติดคุกไปหมดภาระหน้าที่กูหลังจากนั้นค่อยไปหาพยานหลักฐานเอามาหาเอาชิบหายแล้วแม่งไม่ใช่ ตะเปียกนี่กลายเป็นใครกลายเป็นลูกตำรวจ2คน และอีก3คนก็ลูกชาวบ้านอายุตั้งแต่13ถึง16ปี อ้าวแล้วตายหาแล้วทำไงเอา ไปเจอกล้องวงจรปิดอู้อ้าวชัดเลยนี่อ้าวไม่ใช่ตะเปียก แล้วทำไงตำรวจก็ชิบหายสิครับตอนนี้ก็แถกันชัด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 สีข้างตลอกแล้วนี่นะทำผิดเลยนะครับผู้การเนี่ยไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชนว่าโอ้ยลูกน้องกูแม่งช่วยหยาบไม่มีเลยครับ นะ ไม่มีเลย ไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบเลยว่าลูกน้องกูนี่มันช่วย นะคดีฆ่าคนตายอยู่ดีๆไปจับคนเมามาอ้าวเขารับสารภาพแล้วหลังจากนั้นไปเริ่มต้นกระบวนการหาพยานหลักฐานอ้าวพอไปดูกล้องวงจรปิดไปดูที่เกิดเหตุอ้าวชิบหายไม่ใช่ตะเปียกนี่ นะไปพบเห็นการกระทำความผิดซึ่งกลายเป็นลูกตำรวจ2 คน นะเป็นลูกรองสารวัตรสืบสวน นะครับตายห่าแล้วทำไงเนี่ย นะก็ติดคุกไปแล้วไปขังแล้วแจ้งข้อหาแล้วเข้าคุกติดคุกฟรีครับ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ตอนบ่าย 3นี่ตำรวจไปยื่นคำร้องต่อศาลขอปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วเพราะจับผิดตัวจุกรู้ โอ้แม่เจ้าเอ้ยตำรวจไทยนะ พี่น้องคิดว่าอย่างไรล่ะการทำแบบนี้เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับจุกรู้นะตาเปียกก็ซวยติดคุกฟรีทำไง รายงานข่าวบอกว่าเอ้ยตำรวจจะแจ้งความจับตาเปียกเพราะตาเปียกไปหลอกตำรวจว่าไปรับสงอ้ามว่าเป็นคนฆ่าเมียตาย นะจะแจ้งความจับตาเปียก เอายังไงแน่ นะ เขาไปบอกว่าเขาฆ่าเมียตายคุณก็ต้องไปหาหลักฐานก่อนที่ไม่ใช่บอกเขาก็รับสารภาพเสร็จคุณพาเข้าห้องขังพาส่งศาลเลยหรือไง เพราะคดีฆ่าคนตายเนี่ยนะครับ นะ โทษมันหนักนะถึงแม้จะเป็นกรณีทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เมียถึงแก่ความตายก็15 ปีนะ ถ้าฆ่าคนตายโดยเจตนาก็ประหารชีวิตนะฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็ประหารชีวิตนะ พอเขารับสารภาพ ทำไมคุณไม่หาหลักฐานทำไมคุณไม่ถามว่าคุณฆ่าเมียตายเมื่อไหร่ครับ คุณใช้อะไรตีเมียจนตายครับ คุณมีหลักฐานไหมไม้มีดมีไหมครับ นะแล้วไปดูที่ว่าคุณเริ่มต้นมาจากตรงไหนครับ ไปเริ่มตีตรงไหนครับเหตุเกิดตรงไหนครับคุณต้องไปไง ต้องหาพยานหลักฐานนี่ปรากฏว่าเขารับสารภาพเสร็จคุณพาเข้าคุกเลย และสุดท้ายตอนนี้มันไม่ใช่เป็นการจับผิดตัว เป็นการทำงานที่ผิดพลาดของตำรวจแต่ตำรวจจะบอกว่าเฮ้ยตาเปียกแกให้การเท็จ ตาเปียกแต่แกให้การเท็จ นะครับ นะ จะจับตะเปียกเข้าคุกอีกทั้งๆที่ความช่วยความอยากของตำรวจนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.โฆษกตร.ว่าไงครับจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรเราจะหวังพึ่งพาตำรวจที่อะไรจังหวัดอะไรสระแก้วหรืออะไรเนี่ยได้หรือไม่อย่างไร นะได้ไหม <coughs> หวังพึ่งพาได้ไหมครับ เฮ้ยเอาไงดี นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อัปยศนักข่าวช่อง8หาหลักฐานได้ดีมากครับอ๋อเขาบอกว่านักข่าวช่อง8เป็นคนหาคลิปวิดีโอให้ตำรวจหรืออันนี้ผมไม่รู้นะใช่หรือเปล่าครับถ้าใช่ก็ต้อง ขอบคุณมาก นะครับ นะครับ นะแล้วตาเปียกรู้ได้ไงทำแบบนั้นแบบนี้ที่เกิดเหตุไปชี้โน่นชี้นี่ นะครับ นะครับ นะครับไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับโอ้ เรื่องใหญ่เรื่องโตนะ นะนี่เรื่องใหญ่นะครับตอนนี้นะวันนี้ผมให้สัมภาษณ์ 3-4 ช่องนะครับไทยรัฐ นะครับอะไรวะ ไทยรัฐแล้วก็เนชั่น ช่อง7 PPTV 4 ช่องนะ